เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอก
สวัสดีครับ วันนี้ Music มีรีวิวเรามารีวิวตัวสินค้ากันให้ชมกันอีกครั้งนะครับ วันนี้อยู่กับเอฟเฟกต์เบสเอฟเฟกต์เบสเป็นเอฟเฟกต์ที่เรา แทบไม่ค่อยได้รีวิวเลย แต่วันนี้เราจะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับเอฟเฟกต์ M-VAVE Tank-B ซึ่งเป็นมัลติเอฟเฟกต์เบสที่ดีที่สุดและก็กระแสแรงมากๆนะครับในตอนนี้กับราคาที่น่ารักมากๆเลยนะครับสำหรับ M-VAVE Tank-B ตัวนี้เนาะจะเป็นยังไงข้างในมีอะไรบ้าง ไปชม Unbox กันเลย โอเค เราเปิดอย่างนี้นะครับ เปิดขึ้นมาปึ๊บ เราก็จะเจอหน้าตาอย่างนี้ภายในกล่อง มีคู่มือ manual มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีภาษาจีนและภาษาอังกฤษ โอเค มีสายมาให้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไว้ก่อน มาดูเอฟเฟกต์ของเราสำหรับตัว Tank-B ตัวนี้นะครับ แกะโฟมออก แล้วก็ เขาใส่ซองมาเนาะเพื่อ ป้องกันการกระแทกและก็รอยขีดข่วนต่างๆนะครับ นี่หน้าตาของ Tank-B ก็จะประมาณนี้เรามาดูหน้าตากันก่อนเดี๋ยวเปิดปึ๊บ ตัวนี้จะเป็นสีเทามีความ metallic สูงมาก ตัวนี้ สังเกตตัว texture เองนะครับ ตัวนี้ทำจากเหล็ก texture เองเนี่ย หน้าตาจะเป็นเหล็กเลย texture แบบ metallic มากๆ ถือว่าสวยงามจริงๆสำหรับตัวสีเทาของ Tank-B นะ หน้าตาด้านหน้าเองเนี่ยจะมี 4 ปุ่มให้เราได้เลือกกด มีจอ LED เล็กๆ อันนี้ให้เราได้ดู blank และก็ preset ต่างๆ มี master ให้ ตัวนี้จะเป็น IR cap นะครับ แล้วก็จะมีตัวเอฟเฟกของตัวอย่าง Space เนี่ยก็คือเหมือน delay หรือมี modulation ต่างๆ ปรับได้นะครับ ที่ band EQ มีให้ มี type ของตัวที่เป็น amp modeling ให้เราปรับเลือกได้ด้วย นะครับ มี sustain attack ให้ แล้วก็ noise gate เราสามารถปรับตรงด้านหน้าเขาได้เลยนะครับ การปรับแต่งง่ายมากในส่วนของด้านล่างนี่จะเขียนอยู่ว่า Tank-B เห็นไหมเอ่ยโอเคนะครับ แล้วก็มีตัวที่เป็นยางกันลื่นให้ทั้งหมด 4 จุดด้วยกันนะครับสำหรับ Tank-B และด้านหลังนะครับ เราจะสังเกตเห็นกิมมิคที่เขาใส่มาผมว่าโดดเด่นมากๆเลยนะสำหรับไฟของ M-VAVE ถ้าเราปิดปุ๊บไฟจะดับ แต่เมื่อไหร่ที่เราเปิดปั๊บเห็นไหมมันจะมีไฟติดขึ้นมา มันจะ run กระพริบกระพริบแล้วก็ขึ้นไฟสีเขียวค้างอย่างนี้นะครับโหสวยมากๆสำหรับตัวไฟที่เขาให้มาด้วยนะฮะแล้วก็มีนี่ช่อง in ถัดมาก็จะเป็นช่องเสียบโทรศัพท์ที่เราสามารถใช้สาย 3.5 เสียบได้ และมีช่องเสียบหูฟังเป็นรู 3.5 เช่นเดียวกัน แล้วก็มี out เห็นไหมครับ เป็น out เป็นแจ็คสามารถเสียบตรงนี้ได้เลย แล้วก็มีปุ่มสวิตช์ปุ่มสวิตช์เนี่ยสวยมากๆ จะเป็นสวิตช์แบบเป็นก้านเนาะ แตะแบบปิดเปิดแบบเนี้ย เท่ๆนะฮะ จะไม่เป็นสวิตช์ธรรมดาและสวิตช์เป็นเหล็กด้วยนะโหทำได้ดี แล้วก็มีตัวที่เป็นช่อง USB Type C สำหรับเสียบต่อคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หรือไว้ใช้ชาร์จก็ได้นะครับ เพราะตัวนี้ไร้สายอยู่แล้วเป็นแบบแบตในตัวด้วยนะครับ และที่พิเศษมากๆเลยก็จะมี XLR Balance Out ให้เราได้ใช้ด้วย ตัวนี้ก็เสียบต่อและเข้า mix ได้เลย ถือว่าจัดเต็มมากๆสำหรับสเปคนะครับ นี่คือหน้าตาของ Tank B ตัวปุ่มกดต่างๆนะครับของ Tank B นะครับ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 9 blank ด้วยกัน และก็แต่ละ blank ก็จะมี 4 สล็อต รวมกันทั้งหมดก็จะเป็น 36 preset ตามสเปคเขาเลยนะครับ นี่เราเปลี่ยน blank ต่างๆ ก็กด 2 ปุ่ม นี้ นะเปลี่ยน blank ได้นะครับ ก็จะมี 9 blank ด้วยกันนะครับ ถ้าเราอยากจะ กด preset แต่ละ blank ก็จะมี 4 สล็อตอยู่แล้วเนาะ สามารถกดเลือก preset ได้ และเราสามารถเปลี่ยนการใช้งานเป็นโหมด Live หรือเป็น Stomp ก็ได้ในของแต่ละ preset โดยการกดปุ่มคู่ ตรงกลางนะครับ เราก็สามารถจะใช้งานเป็น Stomp ได้แล้วนะครับในแต่ละ preset ของเรานะ และตัวนี้เองนะครับก็สามารถที่จะใช้เป็น tuner ได้ด้วยเช่นเดียวกัน โดยการกดปุ่ม 2 ปุ่มค้าง ปุ่มตรงนี้ ปึ๊บก็เข้าในโหมดของ tuner ได้แล้ว ก็ถือว่าเป็นเอฟเฟกที่มี tuner ในตัวได้อีกด้วยนะครับ รวมไปถึงฟังก์ชันเอฟเฟกต่างๆ เยอะแยะเลย แล้วก็ Amp Modeling แล้วมี IR Cap มาให้อีกด้วยที่เราสามารถหมุนปรับ manual ข้างหน้านี้ได้ ใช้งานได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ พร้อมใช้ปุ่มต่างๆที่เป็น preset นะครับ ควบคู่กับตัว M-VAVE Chocolate สำหรับคนที่อยากได้เป็นตัว Stomp แยกอีกอันหนึ่งนะครับ ก็สามารถใช้งานควบคู่กันได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียว และสายที่เขาให้มานะครับ ก็จะมีสายเป็นสาย Type C USB ตัวนี้ไว้สำหรับเข้าคอมพิวเตอร์ก็ได้ แล้วก็ใช้ชาร์จก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ สายอีกสายหนึ่งก็จะเป็นสาย AUX 3.5 นี่อันนี้เสียบโทรศัพท์ได้เลยนะ เราไม่ต้องซื้อเพิ่ม สายเขาให้มาเหมือนกันเสียบด้านหลัง ใช้งานร่วมกับโทรศัพท์เพื่อเปิดเพลงก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น manual ที่ให้มาในกล่องนะครับสำหรับ Tank B และข้างในก็จะมีไม่เยอะมากเลยครับ มีสายให้นิดหน่อยอย่างที่เราได้เห็น unbox กันไปแล้วเนาะเหมือนกับ Tank G เลย ส่วน Tank B เนี่ยตัวสเปคจะเป็นยังไงกันบ้าง ตัวนี้นะครับแน่นอนเราเปิดเครื่องปุ๊บไฟติดขึ้นมาทันที แน่นอนว่าตัวนี้มีแบตเตอรี่ในตัว เราสามารถเอาไปเล่นที่ไหนได้อย่างสบายใจได้เลยนะฮะ และตัวนี้เองนะครับก็ยังมาพร้อมกับ noise gate ที่เราสามารถปรับได้ตรงด้านนี้ได้เลย และก็มี preamp ให้เลือกถึง 9 preamp ด้วยกัน พร้อมกับ IR cap ที่ให้เราเลือกถึง 8 แบบ โอ้โห ถือว่าคุ้มๆเลยเนาะ นอกจากเอฟเฟกต์แล้วที่มียังมีตัว IR และก็ตัว Amp Modeling ให้เราได้เลือกใช้งานได้ด้วย เป็นทั้ง Multi Effect และ Multi Amp ในตัวด้วย สุดยอดมากๆและตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ Modulation และก็ตัว Delay และก็ Reverb กันอีกด้วยเนาะตัวนี้ Delay เขาจะใช้ชื่อว่า Space นะครับ Space ตัว Delay เนี่ยมีให้เลือกทั้ง Time และก็ Mix ก็ได้นะครับ สามารถปรับแบบให้มันละเอียดได้นะฮะ แล้วก็ตัว Modulation เนี่ยก็มีปุ่มหมุนให้ถึง 2 ปุ่มด้วยกันนี่เราสามารถเลือกได้หลากหลายแบบ คือเรียกว่าหมุนแบบ manual ได้เลย และยังมี T-band EQ ให้เราสามารถปรับเบสกลางแหลมตามมาตรฐานของ EQ ได้ด้วยนะ และตัวนี้โอ้โหไม่พูดถึงไม่ได้เลย โดยเฉพาะของเบสนะครับ เบสจะมี ปุ่มพิเศษขึ้นมาก็คือ Sustain และ Attack นะ Sustain เนี่ยจะช่วยในการทำให้หางเสียงของโน้ตตัวสุดท้ายยาวขึ้น เบสเราอะโดยปกติแล้วเวลาเราจะเล่นเบสเราอาจจะต้องลองดีดสายเปล่าดูว่า sustain ยาวแค่ไหนเนาะตัวนี้สามารถเพิ่มได้ด้วย แล้วก็มีปุ่มหมุน Attack ที่ทำให้เสียงกระแทกมากยิ่งขึ้นโหใครที่เป็นชาวเบสเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์มากๆ และในการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับการเชื่อมต่อบลูทูธที่เล่นกับแอปพลิเคชันได้ด้วย เราสามารถเข้าไปตั้งเอฟเฟกต์ตั้ง amp ตั้ง IR ตั้งอะไรหลาย ๆ อย่างในเอฟเฟกของตัวนี้เนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน โดยการเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วย นะฮะตัวเล็กแค่นี้ยังมีบลูทูธนะ และในส่วนของ Dimension ตัวขนาดของเขาเนี่ยโอ้โห ดูจากหน้าตาที่น่ารักอย่างนี้แล้วนะครับ ขนาดของเขาไม่ธรรมดาเลยนะฮะขนาดความยาวจะยาวอยู่ที่ 31 เซนติเมตรตัวความลึกจะลึกอยู่ที่ 6.5 เซนติเมตรและความหนาจะหนาอยู่ที่ 4 เซนติเมตรและน้ำหนักนะครับบอกว่าโอ้โหถือว่าเอาไปจัดบอร์ดถือว่าคุ้มๆมากๆด้วย dimension ขนาดนี้แล้วนะและน้ำหนักไม่ได้ทำให้บอร์ดของคุณมีความหนักมากขึ้นไปอีกนะตัวนี้น้ำหนักอยู่แค่ 615 กรัมเท่านั้นเป็นน้ำหนักที่เหมาะสมมากๆสำหรับตัวนี้ในการพกพาไปที่ไหนก็ได้นะครับหลายๆคนอยากจะฟังเสียงและก็ดูสเปคฟังก์ชันต่างๆแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปชมในรีวิวเจาะลึกตัวนี้กันไป
เปิดเพลงฟ้าฝากให้เธอไปบอกเขาที อากาศร้อนติดเกาะร้อนมานานหลายปี บอกว่ารู้ไหมเธอว่ารอยจูบมันคือสิ่งที่แส นดีถ้าคืนนี้เธอไม่มีใคร หากเธอไล่กลัวจะกลายเป็น one night stand ฟังเพลงผ่านเสียงวิทยุคลื่นเปิดเพลงรัก ยิ่งรัก ยิ่งฟังซึ้งตรึงใจความ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว Tank-B กันนะครับ Tank-B นะครับมันจะมี 2 โหมดด้วยกันนะครับ คือโหมดแรกโหมด Preset และโหมด 2 เป็นโหมด Live นะครับ โหมดแรก Preset จะเป็นยังไง Preset ก็คือนี่เราจะเซตไว้ตามสล็อตต่างๆนะครับ ว่าอยู่นี่ที่แบงค์9สล็อต A B อะไรก็ว่าไปนะครับนี่ เปลี่ยนให้ดู ครับผมแล้วก็จะมีโหมด Live โดยการกด 2 ปุ่มนี้พร้อมกัน ขึ้นตัว L จะกลายเป็นโหมด Live มันจะให้อารมณ์เหมือนเราใช้ก้อนครับผมนี่เราสามารถเอาก้อนนี้ออกเอาแอมป์ออกเอา sustain ออกคอมเพรสเซอร์อะไรอย่างนี้ครับส่วนตัวนี้นะครับการเข้า tuner เข้ายังไง โดยการกด 2 ปุ่มกลางค้างไว้นะครับ นี่แล้วก็จูนสายได้อย่าง ในของตัว เวลาเรากดออกเราก็กด 2 ปุ่มพร้อมกันเหมือนเดิมวันนี้ผมจะมาลองใช้เป็นโหมดไลฟ์ดูนะครับ โดยการกดอย่างนี้ให้เป็นตัว L นี่เข้าโหมดไลฟ์แล้ว เปิดตู้ เลือกแอม มันมีอยู่ 9 แอมนะครับในนี้ ก็มี 8 IR นะครับ ก็เลือก IR อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเคประมาณนี้ครับแล้วก็ผมจะเลือก เป็นคอมเพรสเซอร์ ครับ ส่วนนี้เป็น modulation นะครับ ลองเปิด modulation ที่เขาให้มานะครับมีอยู่3เป็น3สไตล์เหมือนกันนะครับ สไตล์แรก สไตล์ที่2สไตล์ที่3นะครับ ประมาณนี้ครับส่วนนี้เป็น delay ครับผม มีคำว่า space time แล้วก็ space mix นะครับก็คือ space mix คือเสียงผสม ครับ space time คือเอาไว้อัตราการเด้งของเสียง delay นะครับ แล้วเราจะมาลอง save กันดูนะครับ โดยการที่กดตรงสล็อต A ค้างไว้ หรือเราจะ save ไว้สล็อตไหนเราก็กดตรงนั้นค้างจนกระพริบเหมือนเมื่อกี้นะครับ เนี่ยมันก็ถือว่า save ให้แล้ว เดี๋ยวเรา ลอง ออกดู นี่ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิว Tank-B นะครับ ก็ต่อไปก็ขอให้พี่พีดำเนินรายการต่อได้เลยครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดของนวัตกรรมใหม่ล่าสุดจาก M-VAVE Tank-B Multi Effect ที่เราใช้กับเบสโดยเฉพาะนะครับ หลายๆคนที่เป็นมือเบสเองเนี่ยอยากจะได้เอฟเฟกต์เบสดีๆสักก้อนหนึ่งใช่ไหมเราอยากจะแบบมีหรืออยากจะได้ multi effect เบสดีๆสักตัวหนึ่งหลายๆคนอาจจะลองมาหลายตัวแล้วตอนนี้เราก็มาแนะนำให้ชมสำหรับตัว M-VAVE Tank-B ที่ใช้งานได้ค่อนข้างครบคุ้มค่ามากๆด้วยขนาดที่เล็กน้ำหนักที่เบาฟังก์ชันแบบจัดเต็มเชื่อมต่อบลูทูธได้มี XLR out มีแบตในตัวอีกด้วยใครได้ลองแล้วก็คิดเห็นยังไงลองมาคอมเมนต์กันข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและสำหรับใครที่อยากสั่งซื้อก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ www.musicmeshop.com หรือรายละเอียดที่ขึ้นทางด้านนี้ได้เลย นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นคลิปที่เราเอามารีวิวสำหรับตัว Tank-B เนาะใครชื่นชอบหรือว่าอยากติดตามชมตัวไหนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ให้ช่อง Music Me เราด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดสินค้าใหม่ๆที่เราเอามาโชว์และแนะนำกันในทุกๆครั้งเนาะและสำหรับวันนี้นะครับผมที Music Me ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ